รูป
หมุนไปข้างหน้า แล้วก็หมุนกลับข้างหลัง จ้า เป็นจังได สบายบ่ ผ่อนคลายความหนาว จ้า ต่อไปหมุนเข่า ค่ะ หมุน จ้า
หมุนไปรถ อะไรขนาด
หมุนกลับทีนี้หมุนกลับหมุนกลับ เอาเอวหมุนหมุนเอว หมุนหมุนหมุน ผู้ใดที่เอวดีก็โมหมุน เอาหมุนกลับหมุนกลับ หมุนได้บ่คันผู้ใดหมุนบ่ได้เต้นบ่ได้นี่เนี่ย อ้าวมือทำอย่างนี้ เอากล้วยกัน ขวา เอามาทางด้านซ้าย เอามาทางด้านซ้ายนะจ๊ะแล้วก็เอาข้างซ้ายข้างซ้ายนั้นงัดข้างขวา งัดแขนเข้ามาดึงเข้ามาจ้าได้บ่ ข้างขวายืดไปด้านซ้ายแล้วก็เอาด้านซ้าย ดันเข้าหาตัวเอง ค่ะ ได้ไป มาลาดึงไว้นะจ้า
อันนี้มันจะเป็นการเบิ่งข้อเนาะค่ะเนาะ บางคนเอาไปบ่คือมูลนะ อีล่าเบิ่งยายก็ลูก จ้าหันหลังเอา เฮ็ดตามน้องเกลเลยค่ะเด้อ ดึงเข้าหาลำตัวค่ะ 2 3 4 5 6 7 8พอค่ะคลายเปลี่ยนข้างค่ะ เปลี่ยนข้าง แต่จะข้างนั้นค่ะ มาจัดมาให้เลย บางคนหลงแขนเจ้าของนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะเบื้องล่างเอวเนาะค่ะเนาะ นะคะแล้วดันเข้าหาลำตัวค่ะ จ้ะ ดันเข้าหาลำตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8คลายค่ะคลาย เราเปลี่ยนท่าค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอามือจับซอก ค่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจ้ะ รอเพื่อนก่อนลูก อ่ะ หนูหันหน้ามาถูกต้องแล้ว เออ อ่ะ นะคะ ดูแบบเลยค่ะเด้อ ค่ะ โน้มค่ะ เออ อ่ะ เอียงมาค่ะ เอียง เอียงขวา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนด้านค่ะ เออ เอาค่ะ แขนอยู่ไหนคะ อีแม่ เอาพาดไปทางเทิงค่ะ พาดค่ะ แล้วดึงซอกเจ้าของ ป้าอ้อม ป้าอ้อม เออ มาแปลงให้ได้เลย
ใส่แขนสั้นประตู
ค่ะ จับซอกเจ้าของแล้วโน้มมาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เออ ได้แล้วยังค่ะ ค่ะ เอามือโน้มไปทางหลังเลยก็ได้ค่ะ เนี่ย เอามือ เอาแขนเนี่ยค่ะ ไปทางหลังง่อนเขาเลยค่ะ นะคะ จ้ะ เอามือไปทางง่อนนะคะ อ่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ คลายค่ะ มีแฮงบ่คะ